สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อค่ะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ น้องแนนศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรั
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษเดือนนี้โปรเดือดท้าฝนขนเงินล้าน
มย์
ช่วยผ่อนไปเลยถึงสิ้นปีโทรสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์สี่สี่
สี่เก้าเก้าเก้าศูนย์สี่สี่
ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะเพลาลอยเครื่อง สองจุดแปด ใหญ่ๆ แบบนี้ ปี สองพันสิบแปด ราคาสุดพิเศษ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บรรทุกจุกๆ ห้าตันเลยจ้า
และที่ขาดไม่ได้คันนี้เลยค่ะ Toyota Revo สองจุดแปด Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำแบบนี้ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
All New D-Max ตอนเดียวติดคอกปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาสุดพิเศษ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้าเฉลี่ยแล้วผ่อนไม่เกินวันละ สองร้อย บาทเท่านั้นจ้า
พบกับรถวิ่งงานแบบนี้มากับเครื่อง สองพันสี่ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้แม็ก ที อี คู่หน้า ใส่ล้อกระทะ บรรทุกคู่หลังให้ด้วยอย่างแจม ยางปี ยี่สิบสาม และเน้นๆ ใส่คอก ลงเล่มให้แล้วค่ะ
โตโยต้ารีโว่ตอนเดียวติดข้อคันนี้เครื่อง สองจุดแปด หน้าหมูป่าแบบนี้บรรทุกจุกๆ ห้าตันมาดูเลยจ้า ของแต่งของแถมเพียบไม่ว่าจะเป็นแม็กคู่หน้าหล่อๆแบบนี้ เครื่องใหญ่ๆ เลขไมล์คันนี้แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นจ้า ระบบไฟฟ้าทั้งคัน หล่อมากพร้อมคันนี้เลยค่ะ ยางมิชลินขอบ สิบห้า เพลาลอย ที ซี พี วาย พร้อมคอกลงเล่มเรียบร้อยแล้ว บรรทุกจุกๆ ช่วงล่างแน่นๆ ห้าตันเลยจ้า ราคาสุดพิเศษเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า ช่วยผ่อนถึงสิ้นปีนะจ๊ะ
และขาดไม่ได้สำหรับรถตอนเดียววิ่งงาน Isuzu All New หนึ่งจุดเก้า เอ็กซ์ คันนี้มากับหน้าพลิกโลกปี สองพันยี่สิบสอง ใส่แม็กเวลหกด้านคู่หน้าให้แบบนี้ และมาดูภายในพร้อมกันเลยนะคะ คันนี้เบาะหนังสีดำมากับ หก สปีดเกียร์นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้น เออ ไม่น้อยมาก คันนี้ใส่ล้อกระทะบรรทุกมากับยางมิชลินปี ยี่สิบสาม นะคะ แถมให้ไปแล้วก็ใส่ตู้ให้ใหม่ลงเล่มให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูภายใน หนึ่งสองสาม นี่ นะคะ เป็นตู้ใหม่ แม็กไลเนอร์เดิม อีซูซุ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โตโต้ารีโวตอนเดียวติดตู้ทึบปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะของแต่งของแถมเพียบ นี่เลยค่ะแม็กเวลคู่หน้าแม็กใหม่ย่างใหม่จัดให้กระทะบรรทุกคู่หลังจ้า แถมฟรีให้เลยตู้ใหม่สองเมตรสิบลงเล่มสั่งทำคันต่อคันนะจ๊ะรีบเลยจ้ะช่วยผ่อนถึงสิ้นปี
และถ้าผู้ใดอยากได้รถตอนเดียวติดตู้ทึบคันนี้เครื่อง สองจุดสี่ หน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ไม่ เจ็ดหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ใส่แม็กเวลคู่หน้าให้พร้อมหาก้าน ล้อกระทะบรรทุกมากับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู คู่หลังให้ไปพร้อม ตู้ไม้สูงสองเมตรสิบเออลงเล่มให้พร้อมแรงงาน ผู้ใดนะคะสนใจนะคะเฝ้าจับจองจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศจ้า
มิตซูบิชิไททันตอนเดียวติดตู้ทึบคันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อน หกพัน ตลอดสัญญารีบเลยค่ะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย
และถ้าเป็นรถตอนเดียวตู้แห้งคาโก้บ็อกคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้นะคะไม่น้อยมากตามมาดูเลย ใส่ล้อกระทะบรรทุกนะคะยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู คู่หลังเสริมแหนบให้พร้อมวิ่งงาน และยังมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบ เครดิตดีรับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้โปรเดือดท้าฝน
ขนเงินล้าน
ช่วยผ่อน
ถึงสิ้นปี
โทรเลย
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่
คิดถึงรถยนต์มือสอง
ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ